สวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็มาพบกับโฟ KR Smart Car ครับก็วันนี้มาพบกับ Toyota Yaris นะฮะอันนี้นะครับผมก็เป็นตัวไฟตา 6 ดวงนะคันนี้เป็นตัว 1.2 Sport นะครับเกียร์ออโต้ปี 2022 ครับจดทะเบียนใช้งานปี 2023 และที่สำคัญนะครับผมคันนี้นะเปิดราคาสุดพิเศษครับ 449,000 บาทครับ โอ้ยเป็นไงครับ
ดีแล้วคดี
ดีที่สุดแล้วนะครับผมในวินาทีนี้
นี่ วิเดียวนะ
มา แค่วิเดียวนะ <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวเรามาเริ่มเริ่มชมกันได้เลยครับก็เดี๋ยว ถ้ามีโอกาสนะครับเราจะได้เอามาจับมารวมกันอีกทีหนึ่งนะครับวันนี้เดี๋ยวรีวิวเป็นคันๆไปก่อนนะครับ เพื่อให้ไม่เป็นการเสียเวลา เราดูเครื่องก่อนเลยเพราะว่าหน้าตาเนี่ย ทุกท่านคุณหน้าคุณตากันเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะครับเพราะว่าตัวนี้ก็อารมณ์เหมือนรุ่นใหม่ๆหน่อยนะจะเป็นไฟตาแบบข้างละ3ดวงนะครับผมแล้วก็มีเป็นเนี่ยงานโครเมียมก็คือ เขาจะดีไซน์ตั้งแต่ตรงเนี้ยนะ ยาวไปนี่แล้วก็จะมารับกับโครเมียมในนี้
ลามไปถึงไฟตา
ใช่แพทออกมานี่ <laughs> โอเคครับมาก็เดี๋ยวมาดูโครงสร้างกันก่อนเลย เครื่องยนต์นะครับผมก็จะเป็นเครื่องยนต์เดิมๆเลยนะขนาด 1,200 ซีซีนะครับอันนี้เดิมสนิทเลย ก็คันนี้ก็คือเขามีเปลี่ยนปลายท่อมาอย่างเดียวนะพวก header พวกท่อนกลางเนี่ยก็คือของเดิมนะครับ
เสียงไม่ดังด้วย
ใช่ก็ไม่ได้ดังมากนะก็คือถ้าเปลี่ยนท่อนท้ายมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับแต่ถ้ารถพวกนี้ ถ้าเปลี่ยนพวกท่อน head ท่อนกลางบางทีมันอาจจะมีปัญหาพวกเรื่องไฟโชว์บ้างอะไรบ้างนะแต่คันนี้ก็คือเปลี่ยนแค่ท่อนท้ายนะครับก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรต่อเครื่องยนต์อยู่แล้วนะครับผมอ่ะนี่ครับโครงสร้าง น็อตฝากระโปรงนะครับผมตามซอกข้างในนะครับนี่เหมือนเดิมเลยนะไม่มีการแกะการถอดใดๆนะครับรวมไปถึงนี่ ตรงโป่งไม่ใช่โป่งขออภัยครับตรงซุ้มโช้ค
ผมเบ้าโชก
นะครับนี่เม็ดอาร์คอยู่ครบๆนะครับผมเลข1ตัว R แถบขวาชัดเจนครับไล่มาดูฝั่งนี้ปึ๊บนี่ อันนี้ก็จะเป็นเลข1แล้วก็เป็นตัว L นะครับก็คือจะเป็นของฝั่งด้านซ้ายนะครับ แล้วก็เครื่องยนต์นะครับผมเครื่องยนต์ตรงนี้ก็จะเป็นระบบ VVTiE ก็คือเป็นนวัตกรรมรุ่นใหม่ของ Toyota นะครับในระบบ เครื่องยนต์ 1,200 cc นะครับโอเคครับผมไปดูกันต่อนะครับแล้วก็ข้อควรระวังนิดนึงนะก็เวลาเปิดปิดฝากระโปรงหรืออะไรเงี้ย อย่าปิดแรงมากนะเพราะว่ามันเกิดการสะเทือนนะครับผมเพราะว่าตรงนี้มันอาจจะหักแตกหักได้นะครับ
เบาบางนะ
ใช้เบาบางนะแล้วก็Yaris ตัวใหม่รีโวตัวใหม่นะครับเนี่ยตรงเนี้ยมันชอบแตกหักนะครับผมนี่ก็เป็นข้อควรระวังนะครับ มาทางด้านนี้ครับผมขาดไปไม่ได้เลยล้อแม็กนะครับมันก็จะเป็นลายเหมือนแบบเป็นลายใบพัดอะของเดิมจากศูนย์นะครับขอบ15ก็จะเป็นสีดำนะครับแล้วก็ปัดเงานี่ดีไซน์ตามนี้เลยนะครับผมยาง เดิมติดรถมาเลยนะเป็นยางดันลอบดอกหนาๆเพราะว่าคันนี้เลขไมล์ไม่เยอะด้วย
โอ้ย
เป็นไงครับ จริงเดี๋ยวพาไปดูเดี๋ยวพาไปดู แล้วก็กระจกนะครับตรงนี้คือจะเป็นสีดำเงานะมีไฟเลี้ยวตรงมุมกระจกนะครับส่วนตัวรถก็คือจะเป็นตัวสีเทาเข้มนะครับ แล้วก็ตรงชายสเกิร์ตด้านล่างนี่มีให้เรียบร้อย นี่หน่อย
โอ้ย
นี่หน่อย ใช่มาดูด้านนี้ครับ
เห็นก่อนเลย
นี่ ปี22นะแต่ว่าที่ในเล่มในสำเนานะครับผมจดทะเบียนใช้งานปี23
22ปลายปีด้วยคันนี้แสดงว่าเป็นลูกครบรอบ60
ใช่ครับ
ปีแล้วป่ะ
ถูกต้องนะครับผม
โอ้
โหเอาไม่ออกอ่ะ
ทำไม่ออก โอ้ เขียนก็ได้ดูทุกคลิปเลย
นี่ครับออกแล้ว นี่นะก็จะมี แอร์แบ็กนอนอยู่ในนี้นะครับเพราะว่าคันนี้มันเป็น รุ่นถุงลมนิรภัย9ลูกนะครับมีตรงเบาะ แล้วก็มีตรงเสาคู่หน้าแล้วก็เสาคู่หลังนะครับนี่เม็ดอาร์กลมๆคมทุกเม็ดนะครับ ใช่ครับผมแล้วก็นี่ครับเดี๋ยวให้ดูตรงนี้นิดนึง
ได้ครับ
นี่ ขอบซอกประตูนะครับโอเคต้องขออภัยเรื่องแสงด้วยนะ
โอ้ย
นี่โอเคครับไปดูในจุดอื่นกันต่อครับผม
ดูปั๊บ
นี่ครับด้านนี้ นี่เบาะก็คือสวยๆหมดเลยนะเบาะเดิมหนังแท้จากโรงงานนะครับ แกะไหมตัวนี้แกะไหม
สักหน่อยปะ
สักหน่อยเถอะ
เบาเลย ระวังหลอกนะ
รถเหรอครับ
ทอง
โอเคครับ นี่ครับผมเดี๋ยวลองดูกันนะครับก็เดี๋ยวระหว่างนี้ผมจะเดินไปเปิดฝาถังน้ำมันให้ดูนะครับว่ารถ รองรับน้ำมันอะไรบ้างนะครับ รับประกันโครงสร้างนะครับทุกท่านรับประกันโครงสร้างครับผมว่าต้องไม่มีชนหนักพลิกคว่ำ จมน้ำน้ำท่วมแน่นอนนะครับผมก็คือเติม91 95นะครับ แต่ว่าแนะนำก็คือเติม95มันก็ดีที่สุดใช่ไหมแล้วก็แก๊สโซฮอล์ E20 เนี่ย มันก็เติมได้นะแต่ว่า มันจะส่งผลในระยะยาวนะครับเพราะว่าบางที เขาเรียกว่าอะไรนะพวกค่าน้ำมันอะไม่ใช่ว่ามันถูกมันแพงนะ
ข้าวโอเคเหรอ
เป็นค่าออกเทนในน้ำมันนะบางที มันไปกัดตามในสายหรือว่าตามหัวฉีดแล้วพวกเนี้ยนะครับในระยะยาวมันก็จะทำให้บางทีพวก ไฟเครื่องมันโชว์หรือมันอะไรเงี้ยนะครับมันมีผลระยะยาวแต่ก็ถ้าไม่ได้แบบ เรื่องงบประมาณในการเติมน้ำมันมากก็คือเติมเป็น91 95จะดีกว่านะครับอันนี้ด้านท้ายอาจจะก่อนเปิดข้างในดูข้างนอกก่อน
ก็
นี่ มีชายสเกิร์ตมีแล้วแล้วก็เป็นท่อนะครับผมท่อท้าย เปลี่ยนแค่ปลายท่อมาอย่างเดียวนะครับนี่ก็จะเป็นรุ่นฉลองครบรอบ60 ปีโตโยต้านะครับมีหมวกแก๊ปเรียบร้อยนะแล้วก็มีกล้องหน้ากล้องหลัง เจ้าของเดิมเขาติดมา
ตรงหลังเราจะอยู่ตรงนี้
นี่ติดให้เรียบร้อยนะครับนี่ก็ โอเค อันนี้ก็ลูกค้าก็คือเดี๋ยวน่าจะไปหา memory
เออ
card มาใส่เอานะครับ นี่ครับติดตั้งกล้องหลังเรียบร้อยนะครับแล้วก็นี่ครับผมน็อตฝากระโปรงท้ายนะครับน็อตฝาหลัง
เดิมไหมฮะ
เดิมๆเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของ ตรงนี้
นะครับผม
มันแขวนได้นะหรือว่าถ้าคุณลูกค้าแบบว่าคิดว่ามันเกะกะจะถอดเก็บไว้บ้านก็ได้นะครับนี่เอาขึ้นเอาลงได้
อ๋อ
นะครับแบบนี้เลย
เป็นที่กินข้าวได้นะ
ใช่ครับ ได้นะก็คือมันก็เป็นรถที่อเนกประสงค์อ่ะนะครับผม
แข็งแรงนะไม่ได้งองแงงเท่าไหร่
ใช่ครับ อ้าว
สวยแล้ว ใจเย็นพี่บุ๊ค
เดี๋ยวช่วย
กล้องหลังปรับระดับได้ด้วยเนี่ย
ก็คือปรับตั้งจูนมือได้เลยนะครับ
ชูมือนะครับ
ใช่ครับผมแล้วก็มาดูด้านล่างนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นพรมปูทับด้านบนมาอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น โลโก้โตโยต้านะครับ ด้านล่าง ก็จะมีเป็นพวกเนี่ยชุดเติมลมชุดปะยางนะครับ นี่เบื้องต้นมีให้เรียบร้อยนะ
ปะยัง
โอเคชุดเติมยาง
ปะยัง
ปะยางเอ่ย
เออ ไปเข้าในเนี่ย
โอเคมาครับด้านนี้ เดี๋ยววนมาด้านนี้เดี๋ยวขึ้นด้านนี้เลยนะครับนี่ เป็นไงครับแผงประตูแล้วก็รุ่นนี้ก็คือเขาจะมีแค่ดิสเบรกคู่หน้านะครับข้างหลังก็คือจะเป็นล้อดัมเบรกธรรมดา นะครับ ตัวยางดันรอบนี้คือใช้กันยาวจริงๆนะ อีกนานเลยแหละนะครับผม
ไปครับ
มาเดี๋ยวมาดูด้านในกันแล้วเดี๋ยวจะสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ฟังกันด้วยนะครับผม เดี๋ยวลอง pan ให้ดูเห็นหรือเปล่าไม่รู้นะ ถุงลมนิรภัย นะครับ เขาเปลี่ยนปลายท่อมาแบบว่าเงียบนะ ได้ยินแต่เสียงเครื่อง เสียงท่อไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะครับผมก็อารมณ์เหมือน แค่ให้มันโล่งอีกหน่อยหนึ่งนะครับเรื่องเสียงไม่ได้มีข้อแตกต่างสักเท่าไหร่นะครับ
เร่งสุดเป็นไงครับ
ก็ไม่ดังนะ
ไม่ดังเลย
ไม่ดัง ก็คือถ้าเร่งสุดตัดแน่นอนนะครับคันนี้ก็คือเลขไมล์อยู่ที่ 23,000 โลนะครับผม
ขออนุญาตซูมนะครับอุ้ย
23,000 โลนะครับ อันนี้ก็เกี่ยวกับพวกตั้งนาฬิกาแล้วก็อันนี้ก็คือดูทริป A ทริป B อะไรพวกนี้นะครับผมแล้วก็พวงมาลัยก็จะเป็นแบบ หุ้มหนังนะครับผมแล้วก็จะเป็นระบบมัลติฟังก์ชัน2ฝั่งนะครับแล้วก็คอพวงมาลัย
น่าจะปรับได้สี่ป่ะ
ได้2ระดับ
ขึ้นลง
สองทิศทาง นะครับผมขึ้นลงนะครับ แล้วก็มาในส่วนของเรื่องจอเครื่องเล่น เป็นแบบทัชสกรีนนะครับ มีวิทยุบลูทูธ iPod USB นะครับเชื่อมต่อมือถือ Apple CarPlay พวกนี้ใช้งานได้ตามปกติเลยระบบแอร์นี่ครับช่องแอร์ ปรับมือได้เลยนะครับแล้วก็ ระบบแอร์ตรงนี้ก็จะแสดงผลแบบดิจิตอลนะครับสามารถปรับ auto ได้หรือจะปรับ manual เองก็ได้เหมือนกันนะครับตามนี้ แล้วก็ในส่วนด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นช่องวางแก้วได้หรือว่าวางเศษเหรียญได้อะไรได้นะครับระบบเกียร์จะเป็นเกียร์ออโต้นะครับ พอใส่เกียร์ถอยปุ๊บ กล้องถอยก็จะติดแบบนี้นะแล้วก็ไล่ระดับลงมาอันนี้จะเป็นเกียร์ว่างนี่จะเป็นเกียร์เดินหน้านะครับแต่ถ้ามีการขึ้นเขาลงห้วย ก็ได้เข้ามาได้นะครับจะมีโหมด S แล้วก็โหมด B อารมณ์เหมือนเป็นเกียร์1เกียร์2ก็จะช่วยหน่วงเครื่องยนต์นะครับ
หรือจะเอาไว้ออกตัวปื๊ดปื๊ดเงี้ยได้ไหม
อารมณ์แบบวันไหนนึกครึ้มใจ นะครับอยากออกตัวจริงๆก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ก็ระยะยาวก็ไม่ค่อยแนะนำสักเท่าไหร่ นะครับเกียร์มันจะหลับเร็วแค่นั้นเองแล้วก็ในส่วนของคอนโซลด้านหน้านะครับอันนี้ร่องรอยนี่คือแทบไม่มีเลยนะ ไม่มีเลยดีกว่า
สูตรเลยไหม
โอ้โหใหม่เหมือนใหม่ออกห้างป้ายแดงอะนะครับ
โอ้ย
แต่ว่ามันเป็นรถมือสองไงโอ้โห
โอ้โห
<laughs> แล้วก็นี่ครับตรงนี้คือเนี่ยมีตำหนิตรงนี้มานะครับเป็นรอยเจิม
แล้วก็ตรงนู้นด้วย
แล้วก็ตรงนี้ นะครับผมฝั่งนี้ ไม่มีฝั่ง
เจอคนนั่งอ่ะ
นี้ไม่มี ใช่ครับเจิมตรงนี้มาเป็นรอยจุดๆแต่ว่าเราสปาไปมันก็เลย แค่เหมือนแบบเป็น
ยาว
เป็นคราบอะไรนิดๆแค่นั้นเองนะครับผมแล้วก็มีกระจกสองหน้าให้เป็นบานเลื่อนบานสไลด์แบบนี้นะทั้งสองฝั่ง โอเค
ตัวจริงสวยมาก
ใช่ครับตัวจริงก็สวยกว่าในกล้องแน่นอนนะครับ สมุดคู่มือครับ นี่ เต็มเล่มนะครับครบแบบนี้เลยโอเคครับแล้วก็มีเอกสารการตรวจเช็ค ให้เรียบร้อยนะครับ โอเคแล้วก็เดี๋ยวมาดูในส่วนทางด้านนี้กันต่อนะครับ ได้กุญแจรีโมทมาหนึ่งดอกนะ มาครับมาดูด้านนี้กันต่อครับผม ข้างหลัง สูง180นั่งสบาย นะครับสูง180นั่งสบาย เพราะเราให้ตากล้องของเรา เทส
แต่มันขึ้นลงง่ายนะ
ใช่ครับ
เนี่ยตัวเนี้ย ปกติผมขึ้นรถเก๋งติดทุกคัน
ใช่แต่พอเป็นคันนี้ก็
ติด
ติดเหมือนเดิม
ไม่ใช่ครับขึ้นลงง่ายง่ายสะดวกกว่าเดิม
แล้วก็ด้านนี้นะครับผมก็จะมีเป็นตัวระบบการลื่นไถลแล้วก็ตัวดับรถอัตโนมัตินะครับอยู่ทางด้านนี้นะครับผมแล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นพวกชุดควบคุมกระจกนะครับผมกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าแล้วก็เป็นกระจก ไฟฟ้าทั้ง 4 บานนะครับเกือบลืม
4 บาท สักหน่อยไหม มันแข็งจริงๆนะมันใหม่มาก
ท่านไหนที่ว่ามีวิธีการแกะแบบง่ายๆอ่ะคอมเมนต์เข้ามาบอกได้นะ จริงๆอุ๊ย ได้เลือด <laughs> นี่ครับผมมีถุงลมนิรภัยนอนอยู่ในนี้อีกหนึ่งลูก นะครับโอเค ไปครับผมมาเดี๋ยวเราสรุปให้ฟังกันนะครับก็รถคันนี้เน้นย้ำเรื่องของสภาพโดยรวมนะก็คือได้สีเดิมแล้วก็รถไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำแต่อย่างใดนะครับผมสนใจครับสามารถเข้ามารับชมรถตัวจริงก่อนใครได้ที่ KR Smart Car สำนักงานใหญ่ครับผมตั้งอยู่เขตอำเภอเมืองนครปฐมครับเส้นถนนมาลายแมนช่วงหลักกิโลเมตรที่14ครับอยู่ฝั่งขาออกมาจากตัวเมืองที่จะมุ่งหน้าไปกำแพงแสนไป สุพรรณบุรี ก็ซื้อเงินสดนะครับไม่มีบวกแวตเพิ่มซื้อเงินผ่อนก็ฟรีทุกค่าดำเนินการจะอยู่สุดเหนือและอยู่สุดทางใต้ครับ เรามีบริการไฟแนนซ์ส่งไปเซ็นให้ถึงที่ ไม่มีค่าใช้จ่ายแล้วก็ที่สำคัญนะครับคันนี้ย้ำราคาครับผม <laughs> ขอไปครับ ย้ำราคานะครับผมเป็น Yaris ตัวสปอร์ตเครื่องยนต์ 1.2 ครับปี 22.23 ครับเลขไมล์ 20,000 กิโลกับราคาครับ 449,000 บาทเท่านั้นครับผมก็ สนใจครับติดต่อเข้ามาได้ทุกๆช่องทางของ KR Smart Car ครับผมชื่นชอบนะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ครับและในคลิปถัดไปครับจะมีรถอะไรมา แนะนำให้ฝากติดตาม ไว้ด้วยครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ